วันนี้วันนี้สี่งานแบบรับงานชนกันเดอร์มอนิเดอร์ต้องขอทุวขออภัยแบบแบบว่าตื่นขึ้นมา10บโมงเพิ่งรู้ตัวอย่างรับงานไปก็มันรับหลายคนเนาะแต่ว่าก็ไปทันอยู่นะครับวันนี้ก็เปทีที่ส0แต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณเอฟซงานสุดท้ายด้วยที่แบบตั้งใจรอแล้วก็เหมือนร้องแค่ไม่กี่เพลงว่าเขาเขามีเวลาน้อยมากมันอยู่กลางเมืองก็อย่างที่เห็นน้องพูดพี่เมื่อกี้ก็คือขอยรอได้แค่สองสาเพลงนึงนะครับแต่ว่ากั f เอฟซก็มาให้กำลังใจก็ดีใจมากครับ ป็นยังไงบ้างตั้งแต่แบบว่าเห็นว่าเราออกงานตลอดเลย mm hmm. พวกไลฟ์ทรงไลฟ์สดอะไรเง mm ี hmm. ้ยตั้งแต่หลังจะเกิดดราม่ามาอย่างเงี้ยอันนี้ยังมีติดต่อเข้ามาเพิ่มอีกไหมคะก็ยาวอยู่ครับยาวถึงนู่นแหละสิ้นปีนู่นแหละครับคิวล่าสุดแล้วก็คิวคอ,อ่คิวคอนเสิร์ตก็เข้ามาเรื่อยๆ <Ừ. S 3> แล้วก็อ,อ่อมันเป็นแบบว่าเราเราเปิดตัวค่ายเพลงใหม่แล้วก็เหมือนงานเรามันมันเพิ่งเผยแพร่แล้วคนก็เพิ่งเห็นเขาก็อยากจ้างนะครับไม่ว่าตอนนี้โกยเงินไปแบบ ใครพูดพี่มดดำเหรอยังไงคะนับดูก็คือมันสิบกว่าไลน์แล้วเอออะไรนะสิบกว่าไลน์สินค้าต่างอะไรอย่างเงี้ยอ๋อก็ก็ถามว่ามันถึงไหมมันก็อาจจะถึงแต่ว่าค่าใช้จ่ายเราก็เยอะเพราะว่าบุคลากรเราลดอะไรมันมันมีทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะแค่เขาแบบพูดมาให้เฉยแต่ว่เราออกมาจากอีกฝั่งนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเหมือนดวงเราก็ปังขึ้นปังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถามว่าดวงปังจากอะไร มันก็ไม่ได้ปังจากออกมาจากใครนะมันมันน่าจะเป็นกับคนสังคมคิดไปแล้วก็ความเอฟซีมันก็เมตตาไม่ผมไม่ไม่กล้าคิดว่าออกมาจากที่ไหนแล้วดีขึ้นหรือสูงขึ้นเพราะเราก็เป็นคนเดิมนะครับคิดยังไงบ้างกับที่หลายคนเขามองว่าเหมือนเราตอนนี้เราเราได้งานเพราะว่าเป็นเพราะว่ามันดราม่ามาจากดราม่า<ผ>มอ<ล>ะไรอย่างเงี้ยกระแสด้วยก็มันก็อาจจะมีส่วนตรงนี้ด้วยแต่ว่าถ้าเขาไม่ติดตามเราเขาก็คงไม่จ้างเรามั้งใช่ไหม ต่อให้เราดังมากแค่ไหนถ้าเขาไม่ชอบเขาคงไม่จ้างแต่เขาอาจจะเป็นแฟนคลับอยู่แล้วอย่างนี้นะครับที่ว่าชีวิตช่วงนี้ป,ปังขึ้นบ้างค่ะเพกงานลุมตลอดอย่างเงี้ยถามว่าปังึืนบัวก็ยังไม่กล้าใช้คํานี้แต่ว่าน่าจะดีขึ้นถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งครับอ,อ,อย่าประเด็นล่าสุดมันมีในเรื่องของที่การเราเอาโพสต์รูปลงเนาะที่ว่าจะมาร่วงงานวัอนนี้ที่โซสตีดมันมันเหมือนไม่มีรูปน้องเพลง ตัวนนแรกมีนะต่ตัวแรกมีแล้วตัวหลังก็ไม่มีนี่ก่อนอะไรขึ้นยังไงคนะน่าจะเป็นผิดพลาดทางกราฟิกหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่าอันนี้ผมไม่รู้เพราะผมวิ่งงานทั้งวันเลยคือผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนี้เลยก็ต้องถามฝ่ายกราฟิกแต่ว่าถ้าจะถามว่าไม่มีรูปรูปแรกก็มีอยู่นะอ่ารูปไม่มีคนอื่นรูปแรกก็มีเหมือนกันม,ม,มันมันมาแล้วแต่กราฟิกด้วยแต่งานเราคือตัวเกียวมิวสิกเราไม่สามารถบอกว่าใครมาได้ไม่มาได้แต่ว่าผมมามาทุกงานอยู่แล้วแต่เด็กบางทีก็ไปโรงเรียนนะครับเหมือนวันนี้ก็มาครบทุกคน ใส่มันฟังขนาดนี้เรื่องของการโชว์ของน้องๆแต่ละคนเรามีการปรับปรเปลี่ยนรูปแบบการโชว์อะไรให้มันดูน่าสนใจถ้าได้ดูอีพีสเมื่อกี้ที่อยู่ในกลุ่มปิดก็จะรู้ว่าเราดีขึ้นเราสนุกข,นขึ้นขนาดไหนนะครับเราเราก็ปรับมาได้สุดว่าเด็กๆมันเยอะนะครับเด็กมันเยอะแล้วก็เดี๋ยวเรารอเสริมทัพด,ด้วยนักร้องหญิงจากที่เราจะออดิชั่นวันที่15นี้ครับคนนั้นเป็นใครอาคน,นเป็น,นคก็เป็นคนที่ชนะฮะเอะอ,อเพราะเราเรากรารมการแบบ คุณครูหรือแบบอินฟูมาตัดสินเลยเราเราจะไม่ตัดสินใจเองครับ<ม>เพื่อความยุติธรรมไม่ไม่เราไม่เอาคนทีช่ช่ำชองเราคนใหม่เลยเพราะเราคอนเซ็ปต์คือให้โอกาสเยาวชนรุ่นใหม่ที่อายุ20ปีขึ้นไปเข้าผับเข้าบาได้เออพราะฉะนั้นก็ <ๆ S 2> คือวันที่15ที่จะได้นี่ก็คือสดใหม่แน่นอนสดใหม่ก็ต้องสดใหม่อยู่แล้วครับก็ไม่เอาคนที่แบบว่าคือเบื่อแล้วกับว่าอยากมาเนาะก็อยากเอาใหม่ๆให้พี่น้องเบื้องพี่น้องได้รับชมรัาฟังกันกับส คัดเข้า10คนแล้วก็16ก็3คนเอ้ย4คนสุดท้ายเพื่อจะไปชิงคนคนคนเดียวครับแล้วอย่างน้องเพลง,งล่ะคะยังอยู่กับโตเกียวมิวสิมวันที่14นี้อี้วันที่14นี้มีมีแถลงแถลงการที่ขอนแก่นแน่นอนครับเชิญพี่พี่นักข่าวไปไป,ไปไฟงังด้วยนะฮะได้ค่ะ14นี้ที่บริษัทครับวันนี้จะ<อ>เป็นคนนั่งขันแหลกพร้อมน้องเพลงแล้วก็แพลวด้วยนะคะแม่แพลวน่าจะมาอยู่นะดิ้งขาจะมาอยู่นะครับเห็นเห็นโทรมาว่าจะมาอยู่เพราะอยากมาอยู่ครับ ล่าสุดเห็นความปังอ่ะก็คือทางยุโรปเขาติดต่อมาแล้วอ๋อยุโรปก็ก็อยากได้ก็ถามมาในในหลายๆงานอืเอาแบบครบทีมบ้างไม่ครบทีมบ้างแต่ว่าก็มีมีโอกาสที่จะได้ไปครับอืแล้วอย่างนี้เราเราจะพาน้องๆไปยังไงเพราะว่าในเรื่องของพีซซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นผู้จัดเขาต้องทําอยู่แล้วเนาะผู้จัดคอนเสิร์ตเขาต้องมีวิธีการทำของเขาอยู่แล้วว่าเราจะไปยังไงเพราะว่าการคอนเสิร์ตคนไทยในยุโรปมันก็มีบ่อยอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ าพางของทางเราเงี้ยมันจะมีการอัพภาพอัพ่าต, <นะ S 2> ตัวขึ้นมาเพราะด้วยความสมัครใจของเรามันมันมีภาพมากขึ้นเงี้ยก็ไม่ถึงแสนครับตอนนี้ออไม่ถึงแสนออไม่ถึงแสนจ้างได้ครับจ้างพ่อเด็กหน่อยมีอาชีพมีงานมีคอนเสิร์ตออกแต่ละมือ,อ,อไม่ถึงแสนจ้างได้ครับตอนนี้ออแต่อนาคตก็ไม่รู้เนาะถ้าเกิดคนมันเยอะขึ้นก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นเหมือนเป็นดวงดูดวงจับหนึ่าไยังไงทักแรงอยู่นะทักว่าไงอะดวงจะไม่ได้อยู่กับคนรักทำไมเขาแม่นจังก็มันก็ใครๆเขารู้แหละแต่ว่าเขาก็จะทักไปตามหน้าที่แต่ว่าเราไปหนึ่งแหละเนาะเราไปด้วยความสบายใจ หน้าที่บทบาทเราต้องไปบางอย่างเอซีดูเขาต้องเข้าใจเนาะว่าเราไปทําอะไรอยู่เออเราไปหนึ่งอยู่ในความเป็นจริงด้วยแต่ว่าเราก็ต้องอยู่ในความคือใครเชื่อใครเชื่อมันนะฮะเรื่องพวกนี้ครับแล้วมีเชื่อไหมครับเพราะว่าจริงจริงม,าม,ามันบิ๊กเอ็กซ์ก็มีดราม่ากกำลังแม่ด้วยแล้วก็มันมีทางภรรยาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเขาจะมีแฟนหรือเปล่าอะไรอย่างเงีย้ยแต่ตอนนี้คุณแม่ก็กลับมาคืนดีกันแล้วนะเพราะว่าเพราะคุณแม่ก็น่าจะเข้าใจเรามากขึ้นนะครับก็คุณแม่ก็ติดต่อกันมาเดี๋ยวคุณแม่บินมาถึงไทยวัน น่าจะวันมะรืนนี้12-13นี้ได้มีการยกหูคุยกันครั้งแรกอย่างเดียวยกหูคุยครั้งแรกเมื่อวานก่อนครับเมื่อวานก่อนคุณแม่โทรมาคุณแม่เป็นฝ่ายโทรมาตลอดครับก็คือผมยังไม่รับสายโทรมาเป็นอาทิตย์ไม่ได้รับก็เมื่อวานนี้พุ่งบ้างก็เลยได้รับสายคุยกันแม่ก็บอกว่าแม่จะมาหาที่ที่เล่นักกันไวอย่างนี้นะครับผมก็เลยไม่ว่างก็อาจจะเจอกันที่ขอนแก่น14ทีเดียวเลย14คุณแม่ก็คือจะไปด้วยแม่ก็จะไปขอนแก่นที่ออฟที่บริษัทเลยครับวันพร้อมแถลงการ เราก็ดีใจแหละเพราะว่าปีหนึ่งเราที่แบบขาดการติดต่ออาจจะด้วยความไม่เข้าใจกันหลายๆอย่างนะครับอย่างที่ทุกคนรู้แหละก็เหมือนเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่วันหนึ่งมันมันถึงเวลาที่ต้องอะไรอะไรที่แน่นอนก็ไม่แน่นอนอะไรที่แน่นอนก็ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วพายุสงบแล้วอ,อาจจะได้อย่างเสียอย่างได้เสียนั้นไปและอันนี้ขึ้นมามันอาจจะเป็นแบบนี้นะผมเชื่ออาจจะเป็นแบบนี้ อันนั้นเสียไปอันนั้นคืนมาอันนั้นคืนไปอันนั้นเสียมามันเป็นแบบนี้ไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่หรอไม่มีใครเต็มที่อยู่แล้วอืมงั้นขั้นว่าอนา,น,านาคตข้างหน้าก็คือไม่แน่นอนหรือครับไม่รู้เหมืนนอนกันไม่มีใครแน่นอนครับแต่เรารู้ตัวเราดีที่สุดทดําดีคิดดีไม่ได้โคตรโกงใครช่วยเหลือคนให้โอกาสคนแค่นั้นจุกอันนี้คุณแม่จะกลับมาอยู่ด้วยแบบถาวรเลยในครั้งนี้ยังไงครับต้องถามแกครับผมไม่สามารถถ้าถามว่าจะมาอยู่ไหมไม่สามารถลิิขขตตชะาอองื่นได้้เเเพรรรรราาาาะววว่คคคคคนนกกกกก็็็มมีออบบบหดทุแแลลืปูฝัง มาโดยตลอดว่าเออทุกคนมีสิทธิ์เลือกเส้นทางของตัวเองได้เนื้อคู่นะคะเือคู่อะไรฮะเนื้อคู่เราอะเป็นคนต,ตเืเคู่ตน,นี้ไม่ได้คิดเลย <c oughs> ตอนนี้คิดแต่หายเวลานอน <c oughs> จริงจริงไ,ไ,ไ,ไม่นี่ <c oughs> เนื้อคู่ไม่ได้คิด,ด้แต่กินเขาก็ไม่ได้กินมือครับ <c oughs> เพราะว่าหน้าที่เรามันเยอะมากหน้าที่เยอะก็หมายถึงว่าเราเรามีโอกาสที่ที่แบบทางเจ้าของแบรนด์ซีอีโอหรือแบบทางเจ้าภาพให้โอกาสเราเราห้องกรับเอาครับหรือว่านนรีบตัก ก็สามารถใช้ได้แต่ผมไม่ว่าน้ำขึ้นผมเรียกว่ามีโอกาสดีกว่าอย่างลิมิตการรับงานของเราต้องมีวางนะเพราะว่าหนึ่งวันต้องสองงานสามงานสี่งานอะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้สี่งานก็น่าจะไม่เพิ่มไม่มีอีกไมมว่าสี่งานกี้น่าจะมีอีกอยู่สี่งานแต่ว่าจะขอไม่ขอรับแล้วขอรับแค่วันนึงไม่เกินสองเพราะว่าเสียงเราพูดไม่ได้เลยเราไปขายขอให้ลูกค้าไม่ได้ครับเมื่อวันนี้ไม่เต็มที่แต่วันนี้สี่งานก็รอดพรไได้ดีนอนหลับแล้ววันนี้ ด้ยินข่าวว่ามาดามฟินอยากให้ผมไปเป็นครอบครัวมาดามฟินอยู่นะต้องให้ซีเชียเพราะว่าเห็นพี่สายบอกว่าเปอร์เซียที่จะได้เป็นครอบครัวสูงมากถ้ามันได้ก็คือหลายตัวมากไปที่เพนเตอร์แล้วมันจะชนน้ำหอมไม่ได้รับชิ้นเซอร์ใครนะครับเรียกว่าตอนนี้เนื้อหอมมากทั้งเรื่องงานเรื่องความรักตัวสาวก็ทักกันมาเกี่ยวกัไม่กล้าพูดคำว่าเนื้อหอมพูดว่าเรามีโอกาสที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆดีกว่าครับแล้วความรักเปิดหรือยังคะ อย่างที่บอกว่าไม่มีเวลาคิดเรื่องนั้นเลยกินข้าวนอนให้หลับ<อ>ทํางานให้คุ้มค่ากับที่เขาจ้างเงินเรา<อ>แค่นั้นจออบอาจจะมีคนจีบมาก็มีอยู่แต่ว่าเราไม่ได้มีเวลาอ่านเลยเพราะว่าแค่คุยกับอยู่กับน้องแต่ละวันเนี่ยใชน่น้องก็กันซีนะน,ซนะเวลาคนเข้ามาจีบอะไรนั่นนู่นนะก็กันซีนเราอยู่นะอ,อ,อ,อย่างล่าสุดเขาไปก่อนวันก่อนนี่แหละมันมีโมเมนต,ต์แบบเหมือนไปไลน์นี่แหละแล้วแบบทางเจ้าภาพเรีจ้าภา,าพแบบเ<อ>จ้าของโทรดัดอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบให้เงินเราแบบหนึ่งล้านค่าเป็นพเตอร์าไหมคะ ก็เรียกว่าให้ไปตั้งหลักดีกว่าครับให้โอกาสเงินก้อนเหรอก็ให้จริงๆผมก็ตกใจอยู่ว่าให้จริงๆตามจริงเราก็ไปเดียวงานกันแบบปกติเนาะเราไม่คิดเราจะได้แบบนี้พอเขาวางแบบนี้เราก็ตกใจอยู่ถามว่าเงิ่อนล้านเคยเห็นบอกกเคยเห็นยูซอนเราตกใจอยู่เดียวเงินวางแล้วปึ่งหน้าหน้าเราล้านหนึ่งอ่ะเาให้เฉยๆเลยหรอเป็นเะเป็นของขวัญ พี่องค่ะเพราะเราเวลาไปทํางานให้เขารู้สึกว่าถ้าเราทํางานให้เขาได้เต็มที่เขาได้ผลประโยชน์ที่เต็มที่กําไรเต็มที่เขาก็จะให้ของขวัญเราเหมือนเราไปไล์สุดไปเล่าสองเนี่ยก็ดุยวิกตรงวิกตองเขาก็ให้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสินน้ําใจที่แบบว่าเราทำงานเต็มที่ให้เขานะเนี่ยนะครับถ้่งว่าหลังจากนี้จะมีแบบแบรนด์ต่างๆของดาราหรืออะไรเงี้ยมาติดกับเราเยอะมากเลยต้องบอกว่าเยอะมากแต่ว่าผมก็อยากรับอยู่อยากไปพ่อดาล่าหลายหลายอยากเห็นดาล่าเพราะเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบว่าอยากเห็นดาราแล้วว่าเราก็อยากไปถ้าถ้าีว่ากก็อออยยไปูครัับตตน บู้ยค่าตัวกี่หลักว่าซันเพื่อนเอื้อนเท่าไหรก็ไปแล้วครับสามพันสี่พันพอเด็กน้องมันก็ไปให้เราแม่นี่ดีมีแบบว่าอัพค่าตัวค่าตัวไหมครไม่อัพหรอกไม่อัพดอกขอแค่มีคิวก็โอเคแล้วอ๋อเดี๋ยวไม่ได้อัพเดี๋ยวไม่ได้อัพแต่ถ้าเกิดเต็มวงเราต้องอัพเพราะว่าเดนเซอร์เราก็เพิ่มมากขึ้นชุดเสื้อผ้าทีมงานบุคลากรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับอย่างเรื่องค่าติดตั้งในวงอย่างเงี้ยขนาดแบบค่าตกเทนของน้องๆแต่ละคนอย่างเงี้ย กลัััวววมมมม้ย่่าาานจะะีีีปญหหใดๆออไรรงเืแบบผมวางแผนให้แล้วว่าเด็กทุกคนต้องมีรายได้เดือนหนึ่งเท่าไหร่การอยู่กับโตเกียวเมินสีก็คือก็คืออยู่พก็คือว่าพออยู่พอกินไม่อดไม่อยากแน่นอนเพราะว่าห้องพักก็คือคุณมาติดแอร์เองเดี๋ยวบอสจ่ายค่าไฟให้จบคือค่าไฟค่าอะไไม่ต้องจ่ายคือรมดูแลหมดแล้วอย่างออฟฟิศอันนี้ก็คือน้องๆในค่ายก็คือมาอยู่ด้วยจองห้องแล้วจองห้องกันเป็นเหมือนหอพักเลยครับ ป้ามันกี่ห้องครับตอนนี้ตอนนี้มี12ห้องครับห้องนอนอการันตีความปังของ,ง,งเราหน่อยตอนนี้การันตีไหมเราไม่การันตีด้วยคำพูดเราการันตีด้วยผลงานนะครับเจ<อ>็ด<ช>ตามชมได้ในใช่ใอีพีสามเด้อฝากด้วยนะครับพี่น้องที่รับชมว่าจะเป็นท่านใดเนี่ยนี่ทุกมองไทยลงไทยรัฐที่พี่พูดอย่างเนี่ยถ <laughs> ูกอันเลยน,นะครับกะฝากไปซื้อบัตรแน่ที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบัตร129บาทนะครับ อย่าถามเลยว่ากาไรเยอะไหมเพราะว่าบางคนอาจจะว่ากาไรเยอะน้อยเนี่ยเหมือนเครื่องเสียงไปทีเนี่ยเครื่องเสียงบันนึงเนี่ยเขาเป็นแสนแล้วใช่ไหมฮะนั่นนี่นู่นนักแสดงเสริมอะไรอ่ะมันเยอะมากแล้วแบบผมเช่าทุกอย่างเลยนะโอเคขอบคุณค่ะเราสอง